สวัสดีครับ
มาแล้ว วันนี้สีที่ทาก็คือ
ใช่ครับ เป็น Lip Tint Shine ครับผมของ Buddy Bestie วันนี้ปากจะมีความ gloss มาก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องยาให้น้องยาพูดถึงงานวันนี้ก่อนยังไงซิ
ได้ครับ งานวันนี้นะครับผมก็คือเป็นงาน fansign ครับของลูกหมีซอนญ่าครับ แล้วก็เป็นกิจกรรมครั้งแรกที่เปิดตัวของ Buddy Bestie และก็พรีเซนเตอร์ของ
อืม
Buddy Bestie ในครั้งนี้ครับผม
ทำไมเราถึงเลือกสัญญากับลูกหมีมาคะ
ครั้งนี้ที่เราตัดสินใจเป็นน้องคู่นี้เลยจริงๆ อย่างแรกๆเลยครับ คือเราได้มีโอกาสร่วมงานกับน้องลูกหมีและก็ซอนญ่ามาก่อน
อืม
แล้วเราก็มองว่า character ของตัวน้องนะครับมีความตอบโจทย์กับตัว branding ของ Buddy Bestie แล้วด้วยชื่อแฟนคลับก็มีความเป็นแบบแฟนดอมชื่อ
อืม
Bestie ด้วย
อืม
รู้สึกว่าเออหลายๆอย่างมันลงตัว แล้วก็คิดว่าน้องลูกหมีซอนญ่าตอบโจทย์กับ Product ของ Buddy Bestie ครับผม
อืมอ่ะพูดถึง product บ้างว่าแบบยังไงกว่าจะได้ชิ้นนี้ออกมา
อ๋อจริงๆชิ้นนี้จริงๆผม develop อยู่ประมาณครึ่งปีเกือบประมาณ7เดือนได้อะครับผมมันก็เป็นคอลเลคชันแรกที่ชื่อว่า Lip Tint Shine นะครับผมเป็น Lip Tint ที่สามารถทาแก้มทาตาทาปากได้หลักๆตัวนี้คือจะมีความบางเบาแล้วก็stain ริมฝีปากแล้วก็ให้ปากเราดู gloss แล้วก็ดูชุ่มชื้นด้วยครับผมมีด้วยกัน8สีครับสามารถสั่งซื้อได้ผ่านทาง LINE Shopping แล้วก็ Shopee แล้วก็ TikTok ในอนาคตครับผม
อ่ะมีสีอะไรบ้างบอกเราหน่อยสิแปด
สีก็คือจริงๆจะมีชื่อสีแตกต่างกันเยอะมากๆจะแบบมีสีบลูเบอรี่มีสีแบบ rare apple อะไรอย่างเงี้ยครับผมถ้าเกิดโทนสีแบบเป็นภาษาไทยแล้วกันคือแบบมีโทนสีออกอมส้มอมแดงอมชมพูแล้วก็สีม่วงคือสีม่วงเนี่ยเป็นสีที่แบบบอกเลยว่าทุกคนจะคิดว่าเฮ้ยมันทาได้เหรอแต่พอมาลงที่ปากแล้วอะครับคือมันดูแบบ healthy แล้วก็ดู fresh มากๆเลยครับอยากให้ทุกคนได้ลองกันครับผม
มันมีแบบส่วนผสมหลักอะไรที่มันแตกต่างจากแบรนด์อื่นไหม
ต้องบอกเลยครับผมว่า Little Shine Buddy Bestie ครับผมเป็นสูตรวีแกนครับผมก็คือเหมาะกับทุกสภาพผิว คนที่แบบมีปัญหาแบบริมฝีปากที่แบบว่าเฮ้ยหนู sensitive ง่าย ตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์แล้วก็สามารถใช้ได้ครับผมเพราะเป็นวีแกน100%ครับ
เอามาทางลูกหมีกับสัญญาบ้างเป็นยังไงได้ลองใช้เราเป็นยังไงบ้างคะ
นี่เป็นแบบนี้
วันนี้ก็ทามาใช่แล้ว
เป็นยังไงคะ
ชุ่มฉ่ำแล้วก็ปากจือแบบนี้เลย
เออปากดูยังไงนะเมื่อกี้
ปากจือ
ปาก จือแบบนี้เลย สีแบบว่าฉ่ำมากค่ะ จริงๆหมีกับซันย่าวันนี้ใช้สีใกล้เคียงกันอันเดียวกันเลยเพราะว่าไปขโมยซันย่ามาเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
ไปขโมยวิธีไหนมา
ดึงจากกระเป๋าเลย
อ๋อ อาสัญญาเป็นยังไงบ้างพอทดลองใช้แล้ว
เออจริงๆฉันชอบทุกโทนสีเลยค่ะจริงๆวันที่ถ่าย KV ก็คือลองใช้เกือบทุกสีเลยผสมกันอะไรเงี้ยเนื้อดีมากค่ะ
อืม เพราะเราเป็นผู้หญิงเนี่ยมันต้องมีทุกเฉดสี
ใช่มีทุกเฉดเลยวันนี้ก็ผสมมาสองสีค่ะ
ใช่ค่ะ
เอาถ้าเราสมมติแบบว่า everyday look ของเราอะไรเงี้ยเราจะเลือกสีไหน
สีแมคคาเดเมียค่ะ
เออเพราะว่า
มันเป็นโทนสีประมาณปากลูกหมีเลยค่ะคือฉันเป็นคนไม่ค่อยชอบทาลิปสีจัดมากแดงอะไรเงี้ยค่ะก็คือ
อืม อืม
ของ Buddy Bestie ก็คือเป็นสีโทนที่แบบไม่ได้ฉูดฉาดมากอะไรเงี้ยเข้ากับทุกลุคแล้วก็มีสีบลูเบอรี่เมื่อกี้ก็ลองทาออกมาก็จะออกแบบหวานๆม่วงๆอะไรเงี้ยแต่แมคคาเดเมีย
ใช่
อืม
จะแบบออกเป็นแบบ natural look ค่ะ
อ่า ลูกหมีนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้า everyday look ของเราเราจะเลือกสีไหน
หมีก็ให้เป็นบลูเบอรี่ละกันค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าจริงๆอ่ะตอนที่เราเห็นอ่ะแบบม่วงทายากหรือเปล่าแต่จริงๆอ่ะคือม่วงทาง่ายแล้วก็ทำให้เป็นสาว
ใช่
cool tone ด้วยหมีรู้สึกว่าหมีชอบโทนนี้ในช่วงนี้ด้วยค่ะ
อืมอ่ะให้คุณนนท์พูดบ้างว่าเป็นยังไงบ้างกับการได้ร่วมงานกับสองสาว
ยินดีมากครับ แล้วก็จริงๆ ชื่นชอบ เรียกว่า ship ก็ได้ปะ
เป็น shipper เหรอ
แบบน้อง ใช่น้องสองคนนี้มาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็น้องสองคนเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นผู้หญิงที่เป็นพรีเซนเตอร์ที่
อืม
represent แบรนด์ Buddy Bestie เป็นคู่แรกด้วยแล้วเราก็ดีใจมาก
เออ
แล้วก็อย่างที่เยียบอกเลยคือ character น้องตรงมากๆ คือเหมือนน้องลูกหมีก็คือ เรามีลายเส้นเนาะความเป็นหมีของตัว character ของเราส่วนน้องสัญญาก็
อ่า
represent ความเป็นน้องกระต่าย
เออเรียกได้ว่ามันแบบว่าตรงแบบเป๊ะที่เราต้องการ
ใช่ ตรงเป๊ะมากที่เราตามหา
เออแล้วเป็นไงคะตอนช่วงที่ถ่ายทำในตัวนี้เป็นยังไงบ้าง
หมายถึงตัว KV ใช่ไหมสนุก
KV ครั้งแรก
ใช่
มากครับ น่ารักมาก แล้วก็รูปจริง ๆ วันนี้คนที่มาในงาน แล้วก็ที่ได้ซื้อ photobook อะ
อือหือ
special มากเพราะรูปน่ารักมากคือแบบ
ใช่ครับ
มาก ๆ จริง ๆ ใช่ครับ แล้วคิดว่าน่าจะเขาเรียกว่าอะไรเป็นลุคที่ไม่เคยเห็นน้องที่ไหนมาก่อนใน photobook ของเราครับ
อืม
กับแบรนด์ Buddy Bestie แน่นอน
อ่าอัน
แล้วก็ในครั้งนี้ครับผมก็คือในเซ็ต photobook เนี่ยนอกเหนือจากว่าจะมีตัวทุกคนได้ lip tint shine เป็น box set แล้วนะครับผมแล้วก็จะมีสิทธิ์ได้ตัว photocard และก็โปสการ์ดด้วยนะครับผมในวันที่น้องได้ถ่าย KV เนี่ยคือตัว New Year อยู่ต่างประเทศ แล้วเราก็มีการมอนิเตอร์ผ่านทางตัวออนไลน์แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยภาพน้องสวยมากๆเลย
อือหือ
จริงๆก็มีอีกลุคนึงแต่ว่าเรายังไม่ได้ launch มาเราติดตามในอ่นาคตนะครับผม
ใช
เรียกว่าเร็วๆนี้จะได้เห็น
ใช่ครับ
อ่ะมาถึงเราตอนบรรยากาศการถ่ายทำเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยสนุกมากเลยค่ะรู้สึกว่าเป็นครั้งแรกเลยที่มันจะมีลุคหนึ่งที่เราแต่งตัวเป็นสีสันอะ
ใช
อืม่อืมอืม
แบบเป็น American Diner ซึ่งปกติเราไม่ได้ใส่แบบนั้นเลย
Bestie อืม
แล้วหมีก็พูดอยู่ว่าแบบเอออยากให้มัน launch แล้วจะได้แบบใส่แล้วก็ทุกคนจะได้เห็นค่ะ
ใช่ค่ะเหมือนครั้งนั้นเป็นซาร่าใส่กางเกงเป็นแบบ
อืม
เท่ๆ
เท่ๆหน่อยหมีก็จะเป็นเดรสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่นานๆทีที่แบบเออเราจะได้สลับ
ได้สลับลุคกันบ้
ใช่สลับลุค
บ้าง
างเออก็เลยแบบรู้สึกประทับใจ
กัน
ใช่ค่ะ
อ่ะคุณนนท์อันนี้ photobook เรามีทั้งหมดกี่หน้าที่แฟนๆจะได้รับไป
Photobook เรามี60-70หน้าได้เลยครับ คือค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็มี2เวอร์ชันก็คือเป็นเวอร์ชัน cute กับเวอร์ชัน
มีเวอร์ชัน Love Station กับตัวเวอร์ชันตัว
เทร เทรน
Bestie Version ครับผม
ใช่ครับ ก็คือเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นย้อนยุคหน่อยๆ
ใช่ครับ
ครับผมกับเวอร์ชันที่น่ารักนิดนึงอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่ครับ
ตอนที่เราเลือกรูปเราเลือกยากไหมคะคิดว่าน่าจะถ่าย
นี่ครับคนเลือก
โ
ทำแบบจำนวน
รูปอยู่คน
ห
เยอะมาก
นี้ครับ
ใช่
คือตอนที่นิวเยียเลือกรูปอะครับคือ
มันประมาณกี่รูปตอนที่ถ่ายไป
โหมันเยอะมากๆครับแล้วเยคัดมาประมาณ100กว่ารูป
อ่า
เพราะว่าเยคัดมาเสร็จปุ๊บแล้วเหมือนเยก็ส่งให้ทางทีมของทางเชนเลือกว่าแบบภาพไหนผ่านไม่ผ่านอะไรเงี้ยเหมือนโดน reject มาน้อยมากๆหรือแทบจะไม่โดน reject เลยเพราะว่าทุกรูปคือใช้ได้เกือบหมดเพราะว่าเยรู้สึกว่าจริงๆส่วนตัวเยคอนเซปต์ของตัวแบรนด์
อืม
Buddy Bestie เองอะครับคือเรามีทางทีมในการคิดตัวคอนเซปต์ว่าอยากจะให้น้องทั้งสองคนไม่เคยถ่าย Product หรือว่าไม่เคยถ่ายแบบสไตล์นี้มาก่อนอยากให้แฟนคลับได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งหรืออีกสไตล์หนึ่งที่น้องสองคนได้
อืม
ได้ represent ออกมา แล้วก็เป็นเวอร์ชันที่ออกมารู้สึกว่าเอ้ยเฮียชอบมากๆ แล้วก็สวย แล้วก็ตอบโจทย์กับตัว Buddy Bestie มากๆเลยครับผม
อ่าเอาสุดท้ายให้น้องๆฝากผลิตภัณฑ์หน่อยสิ
ค่ะ
ได้ค่ะก็จะรู้สึกว่า Buddy Bestie เนี่ยเหมาะกับสาวๆที่ชอบลุค natural จริงๆ แต่งหน้าจัดก็ทาได้เหมือนกัน เพราะว่าแอบทาแก้มได้ด้วยตัว Product อันนี้นะคะ
อืม
ก็อยากให้ทุกคนได้ลองค่ะ ทาแล้วปากไม่แห้ง แล้วก็ติดทนนานด้วยค่ะ
อ่าลูกมีไงบ้าง
ใช่ค่ะแล้วก็มีหลายเฉดสีมากๆเลยจริงๆสำหรับคนที่ไม่ว่าจะเป็นผิวสีไหนก็สามารถใช้ได้ด้วยสำหรับคอลเลกชันนี้ค่ะ
ใช่
ให้น้องเยียฝากช่องทางการ ซื้อสั่งซื้อได้เลยค่ะ
ได้ครับผมในฐานะเป็น CEO ของแบรนด์ Buddy Bestie เองนะครับผมสำหรับทุกคนที่เกิดสนใจของตัว Buddy Bestie เองนะครับก็อย่าลืมนะครับสามารถติดตามผ่านทาง Instagram Buddy Bestie Official นะครับผมแล้วก็Twitter นะครับ X Buddy Bestie นะครับผมแล้วก็สามารถสั่งซื้อได้ผ่านทาง Line Shopping หรือว่า Line Official Buddy Bestie เช่นเดียวกันครับผม
โอเคขอบคุณมาก
แล้วเรามีออฟไลน์ด้วยนะหน้าร้านคาโตซีทุกสาขา
ใช่ครับแล้วก็มีออฟไลน์ใช่ครับผมเคาน์เตอร์ซีทุกสาขาเลยครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เชิญค่ะ